คุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าเราย้อนอดีตสำหรับโครงการรับจำนำข้าวแล้วเนี่ยนะคะถือว่ามีมาแล้วในหลายรัฐบาลค่ะซึ่งในสมัยรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยก็ได้มีการบรรจุเป็นนโยบายของรัฐบาลกระทั่งมีการตรวจสอบว่าอาจจะมีการทุจริตแล้วก็สร้างความเสียหายกับประเทศชาติจนนำไปสู่การถอดถอนอดีตนายกรัฐมนตรีในที่สุดค่ะ
โครงการรับจำนำข้าวในยุครัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รัฐบาลขณะนั้นถือเป็นนโยบายสำคัญ โดยให้เหตุผลของโครงการเพื่อยกระดับความเป็นอยู่ของเกษตรกรให้ดีขึ้น ซึ่งข้อมูลของกรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ระบุว่ามีชาวนาประมาณ สิบห้า ล้านคน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสาม ของประชากรทั้งประเทศที่จะได้ประโยชน์ สาเหตุที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยนำโครงการรับจำนำข้าวมาบรรจุเป็นนโยบายรัฐบาล เนื่องจากได้หาเสียงกับประชาชน และแถลงนโยบายต่อสภาเอาไว้แล้ว แต่หลังจากที่มีการเปิดโครงการรับจำนำข้าวไปเพียง สอง วัน ก็มีหนังสือจากปปช.ส่งถึงนางสาวยิ่งลักษณ์เรื่องข้อเสนอการแก้ปัญหาทุจริต และยุติโครงการรับจำนำข้าว จากนั้นโครงการนี้ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์มาตลอด ทั้งจากฝ่ายค้าน นักวิชาการ รวมทั้งสถาบัน องค์กรอิสระ และต้องยุติโครงการไปหลังการยึดอำนาจ กระทั่งเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบ และมีการถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ในที่สุด คณะอนุกรรมการปิดบัญชีโครงการจำนำข้าว สรุปตัวเลขนับตั้งแต่เริ่มต้นโครงการในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จำนวน สิบห้า โครงการ พบว่ามีผลขาดทุนประมาณ หกแสนแปดหมื่น ล้านบาท จากค่าใช้จ่ายทั้งหมด หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท เป็นการดำเนินโครงการโดยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ระยะเวลา สาม ปี จำนวน สี่ โครงการ คิดเป็นผลขาดทุนจำนวน ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาท ส่วนที่เหลือ สิบเอ็ด โครงการ อยู่ในสมัยรัฐบาลพันตำรวจโททักษิณชินวัตร มีผลขาดทุนประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน ล้านบาท ซึ่งถือเป็นผลขาดทุนทางบัญชี เนื่องจากยังมีสต็อกข้าวโครงการที่ยังเหลืออยู่อีก สิบเก้าจุดสอง ล้านตันข้าวสาร ซึ่งหากตีมูลค่าณเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีมูลค่าประมาณ สองแสนสองหมื่น ล้านบาท